ยิ้มไง ใหญ่ๆ เขาบ่ให้จับ เอาละครับ มื้อนี้ก็มารีวิวของนะครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่บ้านก็จะ อ้าว ให้รีวิวของ บ่ได้ให้กัดกิน เจอรถดำแล้ว รถดำ รถพ่วง เฮ้ย ผู้สาว ไปไส ไปไส โอ้ย สิบ่แตกบ่อีหล่า นั่งนะ นั่งเป็นอยู่บ่ นี่ของพี่บัว โอ้โห โอ้ย แล่นลงบ่สนับสนุนนะ แหน่ บ่เล่น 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 บ่เอา บ่ มานี่ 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 มา มา มือ อาจูงมือมา มา มาเร็ว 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 บ่เอา บ่เอา บ่ โอ้ย บ่ยอมว่ะ หืม ฮะยาว มันคือหยังฮะยาว อาบอกเจ๊ อิหยังคือฮะยาว เสียงอิหยัง เสียงอิหยัง พากันไปเลย กินข้าวปะ ใบบัวหิวข้าวปะ อย่า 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 อย่ากิน อย่ากิน ให้แนมได้เถอะ อย่ากิน มันบ่แซ่บดอก สองมื้อแล้ว อิหยังมันวะ How far, far away. I got a ball, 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 ball. ใบบัว ใบบัว บ่สนอาเลยเนาะ อิหยังคือยิ้มคือเลย คือยิ้มคือเลยฮะ คือยิ้มคือเลย ยิ้มคือโพด อีหล่าคำแพง เออ เอาไปพี่นะ ไปพี่นะ เอายันไปแล้ว คือบ่ มันคือปะล่ะ คือเนาะ คือบ่ล่ะ ไอ้วอดวอดวอดาดา วอดวอดวอดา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  ดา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  โอ้ยหน้าจามแม่ ไปใส่ไปใส่ ลุกขึ้นแล้วไปใส่พี่น้องไปแล้วครับ เบิ่งเด้อไปใส่เบิ่ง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  เบิ่งหายัง กางเกงอะรวมๆ เอ้ยพอขึ้นสองรอบเลยนี่มื้อนี้ ลมลมลมมา ก้าวขามาหนึ่งสอง เฮ้ย ไปใส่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  ไปใส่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  ไปใส่ ไปพี่โอ้ยเดี๋ยวมันสิลมนะ ไปยังไป ย่างไป ไปซ้ายพี่ เอาละครับวันนี้ก็ไม่รีวิวของนะครับพี่น้อง วันนี้ว่ากันอ้าวให้รีวิวของไปให้กัดกิน บ่แจ้ดอก แกนะ แกบ่ บ่ฮู้เรื่อง นั่ง คิดอิหยังอยู่อีหล่าเอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไอ้บัว ไอ้บัว ใบบัวฟังพี่ ฟังพี่ อ้าว เห็นแต่หัว โอ้ยสิไปกัดเฮ็ดหยัง มันกินบ่ได้
เอาทายท่านแล้วเลย
แย่
เฮ้ย อุ้ยล่ะ
จิ๋วดมีแพมเพิร์สอยู่
เจ็บบ่ลูกเป็นอย่างเฮงสั่นเอาสลิมบ่
<laughs> อันนี้แพมเพิร์สอยู่
ก็ช่วย
โอ้โห ไปแล้ว
อุ้ยลูก
เหมือนเดิมที่ไปใส่
เฮ้ยพรุ่งนี้วันเสาร์ดีกว่า
ยิ้มไหม <laughs> ด่ายิ้มไหม
ลอลลี่จ้า
ลอลลี่กับลอลลี่
ลอลลี่จ้าลอลลี่
ยิ้มไหม ใหญ่ใหญ่ เขาบอกให้จับ แบ ไป เฮ้ยไงล่ะ ผมมีแฮงอยู่กด เฮ้ย เค้ก เค้ก สิกินอย่างเดียวเลย จอมกินเลยตัวนี้ โอเค
ไปไส
ไป ไปแล้ว ไปแล้ว มันสิเป็นตัวสีชมพูแล้ว
บ่ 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 บ่
เอ้ย ไปแล้ว อุ้ย ไปแล้ว
แล้วพ่อบ่ โอ้
ย่างบ่เบิ่งทางเลย มานี่ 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 เฮ้ย ลุงเลยเสียว่ะ แอะ แอะ แนมหน้าคือ ปิ๊บปิ๊บ
ของขวัญเดี๋ยว ยังครับ
ไปสายอ่ะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ไปสายอ่ะ
ไปหาบัวบานปะ
หาบัวปะ
ไปหาบัวปะ
เย้ ฮะ อยู่ขอคุยมั้ง ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บ เบิ่งผ่านบ่ เบิ่งผ่านบ่ ดูหมา คลิปนี้ฝากติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ช่อง SOMCHAI ELE สวัสดีครับ